ข้าวปุ้น น้ำน้ำยาตีนไก่
น้ำยาตีนไก่ ปลานิล
ปาด
ลูกชิ้นปลา อ่อนอ่อนอ่อนเปียดีดีเลย
เป็นตาแซ่บแท้วะ ฟดบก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 เออ
อืม
ขนมจีนน้ำยา แม่สุติ
อืม
อืม
ตีนไก่
บู
ตีนไก่นี่ก็โลหนึ่งคนนี้
บู
ปลานิลก็โลหนึ่ง
เปื่อยเปื่อยเลย
อืม อืม
หอมฉุย
อืม
อืม
ตัดทางดีคนนี้นี่
อืม อืม เด็ดสุดอยู่ที่ตรีน
บ่แซ่บไปหาหมอสาโหลด
อืม
ซิมมึง
อืมที่มัน
เอาซิมมึง
บอแล้วเนาะเจ้าซิมอ่ะ เออ
ไปหาหมอสาโหลด
บ่แซ่บจิ <laughs> โอ้เอาลูกชิ้นแน่เอาลูกชิ้นแน่เอาลูกชิ้นกับตีนแน่
บ่แซ่บไปหาหมอสาโหลด ลูกชิ้นปลา
บู๊ยเด็ดสุดเลย
อ่าลูกชิ้นกับปลาเนื้อปลานิ่นข้นขนาดนี้นี่
บู๊ย
เนี่ยเนี่ย
เจี๊ยบเจี๊ยบเลยเนื้อปลาหนึ่งตัว
อืม อืม
ตรีนไก่พร้อม
หนึ่งกิโล
อืม
ลูกชิ้นครึ่งโล
หม้อวังใหญ่เลยหม้อเบอร์หยังนี่
อืม โมโห
หม้อใหญ่ก็แล้วกัน
ถามที่ อืม
พุ่นใหญ่กว่าเตาพุ่น
ลองแขกกินนะมัน
อืม
ตัก
กินกันเหมือนหมู่บ้าน
สิตักไปท่องละ
เออ เอาลูกชิ้นบ้าน โอ้ พ่อ
อย่าถามหา
พ่อ
ร้านค้า
อืม แซ่บปะ
แต่
โอ้
แต่กี้กูก็ป่นบักพริกใส่มันแดงงามกว่านี้
อืม
บักพริกธรรมชาติถ้าบักพริกใหญ่น่ะ
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเป่า
หอดหอดซะแล้วก็ เสียบถิ่มลงน้ำน้ำต้มปลาแดกหวานก็ป่นป่นป่น
อืม อืม ฮ้อนเด้อ
ปลาแดกแล้วก็
เอาเส้นปะ
บ่
ฮ้อน เอาบ่พอ มาซิมข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นยีสุแซ่บแซ่บ
คนยากเอา
<laughs> เอากินไหม
ว่า
กินอีก กินตีนนั่นเบิ่งสิตักตีนแซ่บปะ
บ่เฮ็ดเผ็ด
อืม
อืม
แบบแซ่บบ่แม่ อืม
มาแต่เท่นก็มาข่อยขัวเขาเนาะ
แซ่บ แซ่บตีนไก่กับลูกชิ้น
เออเอากินกินกิน
ในในบักแกง
กล้วยมีบ่กล้วยมีอยู่เด้ ในบักทัวแท้พี่กายซื้อน้ำพ่อแม่ตะพอนน่ะแม่มันจน รถบ่ค่อยดีหรอก อืม เออทำอันอันคันคันข้าวหมากแล้วเราก็จบแล้ว อืมสิไปห่อข้าวหมากต่อไหมเป็นจังไดเหรอแซ่บบ่ล่ะแม่
อืม แซ่บอีแม่กินหมดหลายคำอยู่
เนาะเออ
อืม
ก็แล้วก็แล้วแล้วเนาะ
อืม
ไปห่อต่อก่อนมันบ่ทันแล้ว
ยังบ่ให้แล้วก็ต้มจำบ่
แล้วห่อตัวก็แล้วห่อต้มอัน กับพวงสิมัดอันนั้นแหม สิเฮ็ดอันนี่
กระทง
นี่อืม
มันก็ท่อง
อืม
เออน่ะมันก็ทบมันละ จักจังไดจังสาวก็ดอกก็เดียวว่า
แซ่บ
เอาขนมมาจักอีแน่นั่งไปใส่
โอ้ย
ยังเรา
แนวกินอยู่ก็ยังสิเอาอยู่
<laughs> หมูหน่อยเพิ่น
<laughs> หมุนหน่อยๆขอพรเนี่ย
<laughs> อืม
อืม
เร็วๆ
อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุข
เออแต่มันบ่อ่านข่อยได้แปะหมื่น
อืม
เออ
ถูกหวยรวยเบอร์
สามตัวเด้อเงิน
ได้เจ้ามา
อืม
กูก็ได้หลายกว่าหมู่จังเลย
เออ บ่มีเจ้าก็แม่งหมดหนีบ่ได้เจ้าก็ได้มีพลังมาเสียให้ เอาไปฝากเนาะ
อืม
ให้พรเนี่ยเร็วๆเร็ว
เอ อให้พรก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ซะหัน
รวยๆแห้งๆอยู่หน่อย
อืมหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย รวยรวย
ๆอืม
อืม
พรปากเลยปากเออ
สุขภาพแข็งแรง
กอดเนี่ยโอ้ยทุกพ่องามเลยเนาะลูกสาวหลาเพิ่น
อืม
ถือให้
<laughs>
แอมบ่ได้มาหาเนาะ
อืม
อืม
มันยาก
บักป๊อบมันได้
อืม
ข่อยไปวัดตัวขมือไปฟังเทศน์
ลูกอยู่บ่
บ่
เออมี
อื่นมา
อืม
โอกาสก็ไป
ต้อนเด้อ
อืม
เออ
เออ
เนี่ยมันบ่ยากนะกะ
ไป
อืมนั่นละได้บุญ
ไปย่ามมันบ่
เออ
หน่อยๆอืม
ยาก
ได้บุญเขาจะว่ามันพ่อแม่บ้าน